ไม่ใช่นะหรอก <laughs> เมื่อวานเราก็มานะคะทำโดยรถจากอันต้อมนะคะสี่สองสองแปดนะคะทุกคน ชงไม่ใช่นะหรอก ค่ะป้า วันนี้ช้ามาแน่เลย สามสี่สองแก่งคอยนะคะทุกคน แก่งคอยกรุงเทพนะคะ ไม่รู้ในคลิปพูดผิดหรือเปล่า ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสามหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงประกาศนะ แต่ว่าเดาได้ว่าน่าจะเป็นขบวนที่ สี่สิบสาม กรุงเทพ สุราษฎร์ธานีค่ะ แกงูนะคะทุกคน สี่ห้าสองห้าหรือเปล่า เอ้ยไม่ สองห้าสองห้า พูดผิดค่ะ ค่ะน่าจะขบวนที่สี่สิบสามเห็นป้ายเหลืองๆไอ้เจ้าอ้วงเรานะคะทุกคนเอ้ยขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสิบห้านะคะทุกคนกรุงเทพหนองคายค่ะไปเที่ยวเขื่อนกันไหมคะปลุกปั่นอีกแล้วเอาชาชาลาที่หนึ่งได้ยินอยู่ platform number one thank you โอ้โหน่ามีหนึ่งหนึ่งลูกเราไหมแปลกมาก ลิ้วเกือบสวยแล้วโอ้โหขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรอะทุกคนทำโดยแล้วจากไอ้เต้าค่ะสี่สองสองสี่พี่พอดอีกแล้วหนึ่งศูนย์เก้าค่ะกรุงเทพเชียงใหม่ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้านะคะทุกคนมากับปปหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็พี่ชอคอนะคะทุกคน เย็นร้อนมากเลยค่ะทุกคนบพสหนึ่ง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 นะคะทุกคน ไปป่ากรุงเทพเชียงใหม่
ขบวนรถธรรมดา สองศูนย์เจ็ด ต้นทางกรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ นำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาชานที่สามครับ ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายขบวนรถเข้าเทียบด้วยครับชานชาลาชานที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายขบวนรถเข้าเทียบด้วยครับ
สี่หนึ่งหนึ่งห้า สี่สี่หนึ่งห้า สี่สี่หนึ่งห้าสี่สี่หนึ่งห้านะคะทุกคนไม่ใช่สี่หนึ่งหนึ่งห้า สองศูนย์เจ็ดอ้าวฉันแบบตายจะพอดีเลย มาให้ฉันยนโฉมเดียว
ด้วยครับชานชาลาชานที่สอง
จะมีหัวรถจากฝั่งวิ่งผ่านนะคะทุกคน
หัวรถจักรวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
น่าจะสี่หนึ่งห้าสามว่ะ ไม่ใช่สี่สองหกเจ็ด
โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชานที่สองหัวรถจักรวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
กำลังจะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่สี่แล้วครับ
หนึ่งสองห้าสี่หรืออะไรนะสักอย่างอะน่าเลอะเลอะ <laughs> วันนี้ดีเซลรางดีเซลรางนะคะขบวนที่เจ็ดสองค่ะอุบลกรุงเทพนะคะทุกคน ไม่หกสี่ก็สี่หกสักอย่างอะหน้าเลอะเลอะ ให้ทำขบวนมาปิงค่ะ
อีกสักครู่ทางสถานีชุมทางบางซื่อจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เจ็ดเดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพสถานีนครสวรรค์ ออกจากบางซื่อไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีบางเขน
ขณะขณะนี้ได้ปล่อยสัญญาณ ให้ขบวนรถสองศูนย์เจ็ด ออกจากสถานีบางซื่อแล้วนะคะทุกคน รอทางหนึ่งศูนย์เก้าเมื่อกี้
โปรดทราบ ที่นี่ชุมทางบางซื่อที่นี่ชุมทางบางซื่อท่านผู้โดยสารจะลงชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ จอดเทียบในชานชาลาที่สี่ในขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสอง ต้นทางอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพ อยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางบางซื่อไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนและปลายทางกรุงเทพครับ
โอ้ร้อน ร้อนมากเลยทุกคน เหตุผลนี้แหละที่อยากมาถ่ายรถตอนคืน <laughs> ร้อนอ่ะ ขบวนที่สองศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนไปแล้ว ขบวนที่เก้าแปดหกนะคะแล้วก็มีขบวนสามหนึ่งที่กำลังจะเข้าด้วยกันเหมือนกันค่ะทุกคนสี่สองสองเจ็ดหรอ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ ตามรายงานที่บอกมา เออชุมพรไม่ให้มา ทำไมอ่ะ วันนี้มารอลูกเราเลยนะนี่ ทุกคน ไม่เอาเลือกไม่ถูกอ่ะ ไปค่ะทุกคนเมื่อบ้านกันเถอะ ไม่มีลูกเรามานะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ขบวนที่สามหนึ่งนะคะ ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดค่ะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ ทำโดยรถจากอันต้อมค่ะ สี่หนึ่งสามหกนะคะทุกคน มาแล้ว เหนื่อย ขบวนที่สามสิบเจ็ด เพิ่งเปิดเป็นวันที่สองนะคะทุกคนวิ่งเพิ่งวิ่ง เพิ่งกลับมาวิ่งได้สองวันแล้วค่ะทุกคน ตกใจอ่ะ ถ้าเป็นไปได้อาจจะได้ถ่ายป้ายไหมอ่ะ กรุงเทพสุไหงโกลกนะคะทุกคน ตบด้วยตู้นอนชั้นหนึ่งโอ้ยไกลไป อือขี้เกียจเดินอ่ะทุกคน ไกลมาก สี่หนึ่งสามไอ้สี่ห้าสามหกค่ะทุกคน เย้ เขาวีดหน่อยได้ไหม
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกสถานีต่อไปสถานีบางบำรุง
แล้วก็ขบวนที่สามเจ็ดนะคะทุกคน ออกแล้ว ขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีลพบุรีค่ะ ทำโดยรถจากอันต้อมค่ะ สีอะไรเอ่ย สี่สามศูนย์สามหนูใช่ด้วย ใช่ ขบวนที่สามห้าห้านะคะทุกคน รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีสุพรรณค่ะ แต่ช่วงนี้ ชุมทางหนองประดกค่ะ สุดแค่นั้น สามห้าห้า ลูกเราไม่เคยมาสายนี้เลยอะทุกคน ขบวนที่เจ็ดสิบห้านะคะทุกคน เอ้ยเจ็ดสิบหก ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวดับ เอ้ยเที่ยวล่องเที่ยวดับไปเป็นขบวนรถ ด่วน ขบวนที่แปด เอ้ยเจ็ดสิบหกค่ะ นะ นี่วันนี้แต่งตัวเท่ วันนี้แต่งตัวเท่นะ น่ารัก
โจรสลัดโจรสลัด
น่ารัก วันนี้หมวกน่ารักเลยอ่ะ นี่ <laughs> บายบายค่ะนะ หนึ่งสองห้าค่ะ รถจากอันต้อมค่ะ สี่หนึ่งสองห้า เอาค่ะ วันนั้นหวีดไพเราะมากทุกคน ไปกับขบวนหนึ่งหกเจ็ดนะคะ อันนี้พอเปล่านะคะ ขบวนอะไรเอ่ย สี่ห้าสองศูนย์ แล้วก็สามสี่หนึ่งด้วยนะคะ สองสามหรือเปล่า
ในชานชาลาที่สองแล้วครับ
ขบวนที่แปดสิบสามนะคะทุกคน กรุงเทพตรัง กรุงเทพตรังค่ะ ที่จะไปกันตรังแล้ว สี่ห้าสามหกค่ะทุกคนทำโดยเจ๊เอ สี่ห้าสาม จี ค่ะ ขบวนข้างๆนะคะน่าจะเป็นขบวน รถชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะออกมาเดี๋ยว มีสัญญาณว่าปล่อยมาแล้วนะ ไม่เห็นอ่ะ เอา ขบวนรถเที่ยวล่องเที่ยวออกไปนะคะเป็นขบวนรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองทุกคนทำโดยสี่ห้าสามเจ็ด ทุกคน โอ้ยวันนี้รถวุ่นวายมากเลยค่ะทุกคน รถเวียนค่ะเจอกันทุกเช้าเลย ขบวนที่ ขบวนที่แปดสิบสามนะคะทุกคน กรุงเทพตรังค่ะ ตอนนี้กำลังทำขบวนออกจากบางซื่อนะคะทุกคน เออความจำเต็มใจเลยทุกคน ทันไหมอะ ความจำเต็มแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เขาหวีดคุยหน่อยค่ะ เขาหูไปไหนอะ สี่ห้าศูนย์ห้านะคะทุกคน
ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถที่ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ สิ่งของสัมภาระของท่าน
ที่เก้านะคะ อุตรวิถีนะคะ กรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ สี่ห้าหนึ่งห้านะคะทุกคน เย้ สี่ห้าเลยค่ะทุกคน สี่ห้าสามสาม Attention please attention เขาว่าแอร์แอร์หนาวมาก กลับแล้วนะทุกคน วันนี้ก็ขอจบ วัน หนึ่งวันนะคะ ที่มาถ่ายจากที่สถานีบางซื่อนะคะทุกคน จบด้วยขบวนเก้าค่ะ ยาวจังอ่ะ การที่ติดต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งมั่งนะคะ ตู้สุดท้ายค่ะ ชั้นหนึ่ง วันนี้ขอจบ ไว้แค่นี้นะคะทุกคน ไว้มาติดตามกันใหม่ว่าจะไปที่ไหน สองสามแน่ๆเลย ทำโดยฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดทุกคน วันที่หนึ่งหกเจ็ดนะคะทุกคน กรุงเทพกันตังสี่หนึ่งสองห้าอีกแล้วค่ะทุกคน มาอีกค่ะมาอีกมาอีก เหลือ นำเที่ยวนะคะทุกคน ขบวนน้ำตกนะคะทุกคน เก้าหนึ่งศูนย์หรือเปล่า ได้ยินแบบนั้นอ่ะ ถึงกับหัวสั่นหัวคลอนค่ะทุกคน
ให้สัญญาณปล่อยรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางอุบลราชธานี ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ Next stop บางเขน Station. Thank you.
ขบวนที่หนึ่งสามเก้านะคะทุกคน ทำไปรถจากอันต้อมค่ะ สี่หนึ่งห้าสามค่ะ อืม คันนี้กินนะคะ เดี๋ยวเราจะทักทายช่อง ลืมชื่อช่องเลยดิ คันนี้ ขบวนที่หนึ่งสามเก้านะคะ จะมี น้า น้า <laughs> เด็กหญิงคาเนกินนะคะ แนบบอย <laughs>
Why do I pull you close and then ask you to stay? If I didn't say that, why is it so hard to say? If I didn't say.